นี้ได้หอยลายมาจากแมคโครนะคะ1 กิโลค่ะเดี๋ยววันนี้จะผัดหอยลายใบโหระพานะคะ ก่อนอื่นเราก็เทใส่หม้อเสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือ หน่อยหนึ่งนะคะแล้วก็ แช่ด้วยน้ำนะคะ ให้ประมาณเลย หอยไปนะคะแช่ประมาณ15หรือ20นาทีก็ได้จ้า นี่นะคะก็ เกลือเสร็จแช่ไว้ก่อนนะคะแล้วค่อยมาล้างน้ำนะคะนี่คือใบโหระพานะคะที่เราปลูกเองนะคะโดยทำการปักชำนะคะและตักบ่อยๆนะคะเขาก็จะขึ้นนะคะแล้วรดด้วยน้ำซาวข้าวนะคะ เครื่องปรุงก็มีน้ำปลา1ช้อนโต๊ะ ซอส1ช้อนโต๊ะน้ำมันหอย3ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็น้ำตาล1ช้อนโต๊ะพริกไทยนิดหน่อยเกลือนิดหน่อยจ้า แล้วก็จะมี พริกตำกระเทียมนะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะ เราได้ล้างหอยนะคะ 3-4 รอบนะคะ ซื้อหอยที่แมคโครก็จะสดหน่อยนะคะจะไม่ค่อยมีดำๆนะคะทุกเม็ดเลยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวถ้าเรายังไม่ผัดเราสามารถใส่ตะกร้าแล้วซ้อนด้วยหม้อนะคะเราไปแช่เย็นก่อนได้เลยค่ะ ก็ใส่พริกกระเทียมนะคะสับนะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะแล้วลงไปเจียวก่อนนะคะ เจียวให้หอมก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่ หอยลายนะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่หอยลายเลยนะคะ ผัดให้เปลือกเขาเป็นสีส้มก็แปลว่าสุกแล้วค่อยใส่เครื่องปรุงนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงนะคะในนี้จะมีน้ำมันหอย3ช้อนโต๊ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะเกลือนิดหน่อยนะคะก็ซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะพริกไทยนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำพริกเผานะคะนี่นะคะเราก็ใส่น้ำพริกเผาข้างๆ ให้เขาโดนความร้อนนะคะข้างๆกระทะค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆให้เขาสุกนะคะหลังจากนั้นเราก็จะใส่ น้ำซุปนะคะ แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ใส่แค่ถ้วยเดียวนะคะบางคนก็ใส่หลายถ้วยค่ะ เราก็ใส่ใบโหระพานะคะรอเดือดเราก็ยกขึ้นได้ค่ะรสชาติกำลังดีนะคะเค็ม หวาน เผ็ดนะคะเค็มนิดเดียวค่ะหวานนิดๆด้วยค่ะ ถ้าใส่ใบโหระพาก็จะมีกลิ่นใบโหระพา ฉุนนิดนึงนะคะ หอมอร่อยค่ะ นี่นะคะ ก็สามารถตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ